สบายดีทุกค
สบายดีทุกคน
น วันนี้เรากับบ้านหน้าคือเก่าทุกคนมาเฮ็ดมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาเม่น
มื้อนี้หนเฮา
มาหนมัดแล้วก็หนทุกคน
มาเฮาเอ็ดกิน
แข่งกับฝน
มื้อนี้มาเอ็ดกิน แซ่บๆ
อืมเติมพลังอีกแล้ว เติมพลังเกี่ยวข้าว
ก็คือ สุกี้
อืมอันนี้ชิ้นหมูที่พอเพิ่นซื้อมาแต่เมื่อคืน
แต่ว่าทุกคนแต่ว่าเฮาเฮายังบ่ได้เกี่ยวหลายเนาะมีแต่อีแม่ไปเกี่ยวเฮอที่มันยังแบบบ่แล้วคือเฮาเกี่ยวข้าวอันนึงแล้วมันยังข้าวอันนึงอะดิเนาะมันยังน้อยเดียว ก็ฝนตกทุกคนฝนตกเฮาก็ย่า
อืม ฝนยังเกิดตกอยู่นี่ก็มืดอยู่ทุกคนฝนอันนั้นน่ะถ้าก็เลยถ้าเบิ่งฝนก็ยันเกี่ยวไปหลายแล้วยันแบบฝนตกห่ำนะทุกคน
จนเป๊ะหมดแล้วนี่ก็
อืม
ตกตกแห้งเติบ
ยันแบบ ยันเข้าแต่งอเพราะปีนั้นน่ะเย้มาเกี่ยวผู้เดียวไว้แล้วปีนั้นน่ะแล้วก็ฝนตก
อันจับมันเข้าขึ้นมาแล้วก็น้ำชา
เข้าแล้วก็แต่งอ อืม ปีนี้เขาก็เลยยังมีกันปีกล้าเกี่ยวหลายแล้วทุกคนถ้าทางเบิ่งฝนก่อน
อืม มีโคตรเบี้ยวเลยนี่เนาะทุกคนผักผักใส่สุกี้เฮา คือเอสุกี้โลมเลยเนาะทุกคนเพราะว่าอยู่หน้า เพราะปกติเฮาก็มีแต่กินแบบนี้เนาะ
อืม
แบบเลยเฮ็ดซินทาแล้วก็เฮ็ดกินแบบนี้ทุกคนเพราะว่าตอนนั้นยังบ่มีหม้อหม้อไฟฟ้าแบบหม้อแดงนี่เนาะ
อืม
เฮามีแต่เฮ็ดแบบนี้กิน แล้วก็ตั้งแต่เฮามีหม้อแดงเฮาก็เลยเฮ็ดจุ่มทุกคน เฮาเฮ็ดโลมแบบเฮ็ดซื้อหม้อแดงอะนะแต่ว่าเทื่อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแบบ โลมคือเฮาเฮ็ดปกติเนาะแต่เก่านะเลยกินซินได้มันสิมีปลาหมึกมีกุ้งเนาะ
อืม
แต่นี่ อันนี้น่ะเลยเฮ็ดลาบกินข้าวเมื่อคืนนี้ทุกคนที่พอซื้อมาเนาะเฮาก็เลยมาเฮ็ดกินอยู่หน้าเตา
เอาเลยวะเอาตัวนี้วะตัวนี้เนาะ ตัวนี้
เอาหมดละ
เอามืดเสียดาย
จงบ่
ช่วง
เสียดาย
มันมันก็
สะเทาะเสียดาย โอ้แล้วอืมอยากเฮ็ดเฮ็ดเวทไว้เลย
เสียงเขาปั่นข้าวทึดๆอยู่ทุกคน ยังแต่หน้าเฮานี่แหละ
เสียงตอนเข้ามา เคยเห็นเขาปาดก้นอันนี้เขาไปเอ็ดทาสีเสื้อแล้วก็เอ็ดดอกกุหลาบ
อืม
นี่ทุกคนคือเนาะคือดอกกุหลาบเนาะ
อืม
นี่ทุกคน ร่องรอยของมัน สุกี้แบบนี้คือคือเขามักแห้งทุกคนแบบน้ำจิ้มแบบมันเข้มข้นเนาะแต่ว่ามันแบบน้ำจิ้มมันบ่คือกันกับน้ำจิ้มเฮากินซีดาดอก
อืม
ทุกคนต้องมีเส้นแบบนี้ ไว้ดังไฟ ปั่นแล้วล่ะ แป๊บเดียวเนาะปั่นเข้าเนาะ ทุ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 
ยัดน้อยยัดเฮาแล้วก็แล้ว
ตอนเขาเกี่ยวนะ
เห็นซีนนี่ เห็นแต่ซีนดาด
ซอยผักได้อยู่มีด ซอยชิ้นไม่ได้เลย นี่ทุกคน กีแบบ น้ำจิ้มที่มันเป็นขวดนะทุกคน
ปกติกับมันเย็นอยู่แล้วทุกคนอยู่หน้านะแต่ฝนตกแล้วมันเย็นกว่าเก่า
อืมเย็น
เป็นแบบแต่ว่าแบบบรรยากาศมันดีเนาะแบบครึ้มๆลมเย็นแบบเย็นๆอากาศเย็นๆเลยนะ
นอนกะ เถงเฮาจนผลพีด
เหมาะเลยกินกับกินอันนี้นะ ร้อนๆ
ผลพีดเถงเฮากันนี่
อืม
จะตกแห้งซ้ำเลย ผลจนพีด
อืมควันเด็ก
นี่เลยทุกคนผักเฮาหลายเติบ
เน้นผักเนาะตอนน้อยๆ
เสียดายลูกชิ้นเมื่อวานนี้เฮ็ดกิน
อืมแซ่บตา
เนาะ
อืมน่าจะเอาลูกชิ้นมาเสิร์ฟนำเนาะ
เมื่อเขาแอนเดียวแต่พูดอย่างนี้ครับพี่ ลมพัดมา
เสียงลอยมาตามลม
เออเนาะลอยมามันมีเฮต้องเสียงเนาะ มึงทุกคนเสียงมาไกลๆนึง หูแบบ มาไกลๆ
ได้ยินแว่วมา
นี่
ฉันพอแบบอันเวลาอันนี้ตอนเราเบิ่งคลิปแล้วเขาว่ามันแบบเสียงลมหรือเปล่าแบบว่าอะไร
อืมเสียงมาจากลมเสียงมานำลม
อืม
เว้าเว้าแววนึงก็แบบ
อืมควันเด้
มันเป็นบังเนาะคือแบบมันเป็นบังลอยมา เขาก็ได้ยิน เพราะไก่แห้งเลยทุกคนทางหลังเขา แต่ก็เขามาหน้าทางนั้นแต่ก็เนาะ
อืม
อืมแต่แซ่บเลยผัก
ก็แบบมันมันสดเลยเนาะ สี
นี่ทุกคนผักนะเต็มหม้อ
อืม
บอกเลย
เส้นหน่อยเนี่ย
เป็นนกเกินแม่คุณ
อืมมันก็ ไว้ปิ้งกินมื้อแลง
ยังอยู่ใดๆเอามืดบอกผัก พอละ มาทุกคนเห็ดเข็ม แล้วจังเน้นเห็ดเข็มสองถุงนะ แล้วก็ที่นี่สิ
<laughs> จุกไว้ปิ้งกินทุกคนสิจงหน่อยนึง หลายแล้วทำนี้กะ <laughs> อ่ะให้เข็มให้เข็ม เน้นผักเน้นหญ้าเอาทุกคนเลย ซีนทำมันแพงเขาก็เลยต้องประหยัดซื้อ
แพงแสนแพงเลยซีนกันเนาะ
อืม
มาก็ต้องมี ปักเสียง จากซีนนะจ๊ะ นี่ทุกคน ปกติเขาปาดอยู่ในถุง
ผักไอ้ซอย
แต่ว่านี่ ปาดไม่ได้ทุกคน มีดมีเฮา ได้เอาออกมาปาดอยู่นอก
มีล้างก็ได้มันไม่ได้มีคือมีแต่เนื้อถุง
โอ้ย เป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่มื้อนี้แหละ
เขาปั่นทุกๆทุกคน บุญทรงเฮออยู่เมืองอัสสะพรก็ยังอีกสามมื้อนะทุกคนบางทีก็
ยับยอนเจอจันเข้ามาแล้ว
บางทีก็บ่ได้ไปเพราะว่าเข้ายังบ่แล้วนะทุกคนเพราะว่า
เข้าแล้วก็คือเก่าแล้วมันไม่มีเงินไป
อากาศก็หนาว
กับหนาวนี่ไงเฮ้ยไม่ขึ้นจะไปเลยคนนะ
เบิ่งทุกคนอันนี้ก็แม่นนะเขานะอันนี้ก็แม่นอันนั้นก็แม่นทุกคนยังบ่ได้เกี่ยว
อืมข้างหลัง ข้างหลังนี่แม่นมาเลย
แบบของเขานะมึงที่เขา
ปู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 
อันนี้ทงนึงอีกทุกคนแบบเป็นของเจ้านึงอีกจนแล้วนะทุกคน แต่ยังของเฮา
คนก็แล้วถ้าจะปั้นอย่างเดียวเขานะถ้าแต่คันมีทางเข้านี่เขาปั้นเลยเนาะ
อืม
มันยังไม่มีทางเข้า
มีแต่เก็บปะไว้
อืมแต่ก็ยังนะคะแนนตัดกกแล้วนะเนาะ
แล้ว เบิ่งของเฮาหน้าเทงนี่ก็ยังหลังเทงก็ยังข้างเทงก็ยังลงไปลุงอีกทุกคน โอ้ยว่าไปหลายก็หลายอยู่ได้หน้าเฮาก็ได้หลายเฮอ
วางตัวได้บ้างหนึ่ง
หลายเฮอ เฮอก็กระถินให้กระเต็กไปแต่โอ้เกี่ยวออมเลยทุกคน มันก็เฮอใหญ่อยู่ได้หน้าเฮากัน
พี่ตาเสื้อเดียวนะคะเฮ้ยเนาะมันเพลงเพลงนี้เลยนะ ตัดเป็นเฮิร์นเป็นเดียวเลย เต็มมาได้นะ
อืมคนเฮ็ดก็บ่ก็หลายมันสองถูก เพราะเขาเน้นแบบเฮ็ดผักอีหยังทุกคนเพราะว่า
ลืมถ้าต้องปรุงน้ำนี้ก่อน
ซีนเฮาน้อยเนาะปลาหมึก
น้ำหน่อยพูดบ่วะ
ปลาหมึกปลาแม็กก็มี ข้างนอกก็มีแหละ ปรุงก่อนทุกคนน้ำที่เราสิเอาไปต้ม แล้วก็เข้างานอีกทุกคน
น่ะอาปิ้งได้นี่เลือกเอาไปฮอทดอกอีก
อืมเลอะอยู่เลยได้ผักลาย อันนึงในฮอนดอก สอง เลยชูกินมื้อเลยนี่
ไปถึงนะ
แล้วเขาแล้วเขาที่มันสุกนี่ก็พอแล้วเนาะจงเขางันแปลว่าเออมันน้อยเขางัน เกี่ยวเองจะอยู่ พอดีกินนะทุกคนที่นาเขา
น้ำปลา
อันก็ยังได้ขายอีกเนาะแต่ละปี ซื้อหลายๆได้กระเทียมมันจึงหอมๆ อืมรับเลย
มา
อืมมันกิ้งกิ้ง
บ่บ่ หมดเลยบ่
อืมถ้าลอกได้เถอะ คือว่าเขากินทุกอย่างมาโดยตลอด
หนังแบบไส้หมู ไส้เทียมมั้งอันนี้ เราไม่รู้หรอกว่าไส้อะไรบ้าง
อาดเนาะ
เสื้อเกิดเอาเพราะว่า มีมีอะนะน้ำปลา
คันมีน้ำปลามันก็ซื้อเกลือที่เก่า
อืม กับขนอทุกคน เมื่อนั้นเพราะว่าพักเอาหลาย เดี๋ยวสิตื้มเกยอยู่ในตบเอง น้ำเขาน้อยแต่ว่าพักเขามันหลาย
ซื้ออีเท่านั้นหรอ เป็นหนัง แอบคะ
เป็นหนูก่อนชื่อหน้าเดียวมากัน
น้ำตาลใช่เหรอ
ชื่อเลยน้อยหนึ่ง
ซื้อหลายหลาย
โอเคเอาไปค้างก่อนทุกคน
เอาไปหาง
ไปค้างค้างไฟก่อน
อุดเละมาคือต่อไฟอย่างเงี้ย
ถ้านำมาฟดทุกคนมาฟดแล้วก็สิเอาไปเอาชิ้นเอาพักเพื่อลงมาซื้อ มาจ้ะ นี่เราก็สิมาซื้อ
เสื้อไปเลย
อ๋อตลกเอาเอาลงลงก่อนก็ได้มันสุกไว้อยู่
หมู
นอนกระโต๊ะได้ไหมมันหนักไหม
ลงพร้อมเดียวรถผักกับหมูนะ
นั้นเราจะเอาลงความเดียว
อืมผักด้านเปื่อยคือเดียวเฮ็ดก็ด้านซุปคือเดียว
เอาเฮ็ดลงก่อน เต็มหม้อละ
นี่อย่างไรเงี้ยว
ให้เข็มมันจะเต็มหม้อแล้วทุกคน วันพักคนเริ่มกระโตกอีก หม้อเฮาน้อยเนาะ เอาลงเท่าละน้อยเอาเฮาก็
ทำทุกคนมาสีเสื้อเส้นแล้วก็สีเสื้อน้ำจิ้ม รสไหม หม้อน้อยแต่อร่อยไม่รู้นะอร่อยไหม
เธออยู่แล้วเนาะ
ไปคล้องน้ำน้ำไหม
ตักน้ำไปเดี๋ยวมาของ
ผ่ากล้องพุ่มเพื่อนี่
โต๊ะ
น้ำกินไหมที่หุ่นหุ่น
สุกแล้วทุกคนโอ้ยหนักแค่หม้อน้อยๆแต่ว่าหนัก
โป้งโป้งโป้งกูย่านโบกนะคะ
มีฮักบุกมันแข็ง
ก็เปิดต้นมัน
ตักกินที่นี่เลย
ไม่มีไม
ตักกินที่นี่เลยไปเลย ไปตักเส้นนี้วะ
ตักเสื้อข้างนอก แม่เอ้ยมาเด้อมาเด้
คือแกงไงทุกคนเลย
อ พอน้ำจิ้มมันสีแดง สุกแล้วเด้อสุกแล้วเด้อ ไม่มีผักขึ้นใส่อย่างเลยนะ
จุกกูผักก็ อ่าอ่าเชิญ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 
อืมฮอตทีฉันละบ่
น้ำจิ้มเส้นนี้ไปเลย
เชื่อเถอะเชื่อถ้วยเองแล้วเชื่อถ้วยให้อีแม่มาตัวนี้ถ้วยเชื่อถ้วยแล้วบ่ เสียดายหม้อน้อยทุกคนผักเฮาเสิร์ฟไปได้หลายไปเลยเพราะว่า ฉันเป็นคนชอบกินผักมากๆ
นี่มีไม่ทู่ทุกคนลืมไม่ทู่ ตากินอะไรเลย
ขอเฮ็ดเฮ็ดเข็มกรุบกริบกริบ
คือแกงนะทุกคน
เอาน้ำจิ้มแห้ง มาในอันกระตุกผัก มาซิมทุกคน คำแรก
แกง
คือแกงแต่ว่ามันบ่ได้เผ็ดส่ำแกง
อื้อหือ
อืมร้อนมาก
ครับ อืม
มาเด้อทุกคน อยู่ทุ่งนาแบบนี้แหละ ฝนตก
พัดลมเป่าเหรอ
ฝนตกก็เลยได้พักนิดนึง แต่ว่ามื้ออื่นนะทุกคนที่เขาว่าฝนตกอะไร แต่ว่าเขาพักตั้งแต่มื้อนี้ เพราะว่ากันเขาเกี่ยวไปกันมื้ออื่นตกกระเปะเขา อืม อืม
อืมแซ่บทุกคนกินอยู่นานทางแซ่บ อือหือมาเด้อทุกคน
อืม
ฮ้อนๆเลย อืม
แซ่บน้ำจิ้มเนาะ
อืม
กลืนกับบิสะใหญ่คนเล็บปะ
จะเปลี่ยนเป็นฮ้อนใน
ปะพง เป็นเป็นชาปีพง
อืมเห็ดเข็มท่านได้กินตอนเห็ดเข็มไหม
ไม่มีไม่สู้ ลืมเอามา มาเลยทุกคน อืม
อืม
ตามงบทุกคน งบเฮาคือพักเนาะแต่ชิ้นชิ้นที่พอ พอซื้อมา แล้ว กินพักเอา อืม มันเป็นแบบมึกใช่ใช่
มือกุ้งเนาะ
อืม อืม โคตรแซ่บปะ
แต่คือตอนเออตอนชิ้นเรา
ดูฉันเนี่ย
อืมชิ้นหมูนุ่มๆ
อืม สูตรน้ำกับแบบมันไม่ได้เผ็ดเกินไปนะแบบ ไม่ได้เผ็ดเลยนะว่าว่าแบบมันนัวๆ กินสบายมาก ทุกคนชมใจแล้ว พออยากกินข้าวปุ้นเนาะแต่ว่าอันนี้กินแทนข้าวปุ้นเลยทุกคน อยากกินข้าวปุ้นแต่ว่าได้กิน สุกี้ลม ร่มผัก สองทางนี้ ผักสองสามนิดพอ
ไม่ได้กินผักขึ้นซ่ายแต่ถึงวะ
ยำนี้เนาะได้
อื้อหือควันตรวจเลย
อืม ไม่เห็ดเนี่ยใหญ่ หวานแห้งเห็ด หอม